สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องการพยากรณ์ Gingpai Horo หรือ Gingpai Horo นะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงภาพรวมดวงรายปักษ์ของคนเกิดทั้งเจ็ดวันนะคะเราจะเริ่มต้นที่ดวงคนวันอาทิตย์นะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ปักนี้นะคะเราจะเริ่มต้นตั้งแต่สิบหกสิงหาคม ถึง สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดค่ะพลังงานดวงของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะไพ่ประจำตัวท่านเปิดขึ้นมาโอ้โหได้ไพ่สุขสบายเลยค่ะนะคะได้ไพ่สุขสบายก็แปลว่าปักนี้ คนวันอาทิตย์ทำอะไรก็ชิวๆล่ะค่ะมีคนรักคนเมตตาได้หมายเลขสามสองคู่เสน่หา นะคะไปไหนใครรักใครหลงได้เลยค่ะไพ่ใบนี้เนาะมีเสน่ห์อย่างมากมายเลยค่ะไพ่ประจำตัวเป็นไพ่เสน่ห์แรงเกินห้ามใจก็ว่าได้เลยคนวันอาทิตย์นะคะในตำแหน่งการเงินค่ะพบกระดุมพระท่านได้ไพ่อะไรนะคะ ท่านได้ไพ่ ความเสี่ยงสูงเออถ้าความเสี่ยงสูงเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะคะในการลงทุนการทำอะไรก็ตามนะคะ อาจจะมีโชคก็พอสมควรไม่ใช่คิดว่าปักนี้จะเอารวยเลยนี่จะยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าอืมเราจะเพียงพล้ำแค่ไพ่อาจจะบอกว่ามันมีความเสี่ยงไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเราต้องระมัดระวังและรอบคอบโดยเฉพาะเรื่องของการเซ็นสัญญา ค้ำประกันการที่ทำอะไรเกี่ยวข้องกับธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกฎหมายนะเรื่องสัญญาเอกสารเนี่ยนะคนวันอาทิตย์ท่านต้องรอบคอบระมัดระวังให้จงหนักเลยนะคะ อ่าในไพ่เนี่ยค่ะ สหชะไพ่โยกหน้าลัคนาเนี่ย เขาก็ยังบอกให้คิดทบทวนเลยค่ะไพ่นะ อ่าบอกทำอะไรก็ตามคิดให้หนักคิดทบทวนให้ดีเออนะคะการตัดสินใจแต่ละครั้ง มันอาจจะมีความเสี่ยงอยู่นะไพ่ถึงเตือนนะคะไพ่ขึ้นเตือนแต่ไม่ได้แปลว่า มันจะต้องเกิดขึ้นถ้าเราใช้ไพ่ให้เป็นประโยชน์คือไกด์ไลน์ในชีวิตนั่นเอง หมายเลขถัดไปนะคะ เอ่อพบพันธุนะคะไพ่บอกว่าพักผ่อนหย่อนใจแล้วค่ะมีความสุขมี อ่า เขาเรียกการรีแลกซ์ผ่อนคลายแล้วนะคะฉะนั้นก็ไม่ถึงขั้นจะต้องแบบเป็นห่วงมากนะคะที่ไพ่ขึ้นเตือนแต่แค่ไพ่เขาบอกให้ระมัดระวังอะนะคะ หรือแปลว่าครอบครัวของท่านก็อยู่แบบ มีความสุขกันนะคะคำว่าพักผ่อนนี้ถ้าไม่มีความสุขคนเราก็ รีแลกซ์ผ่อนคลายไม่ได้มันก็ยังต้องทุ่มเทยังต้องทำนะคะแต่เนี่ยแปลว่าท่านจะต้องทำประสบความสำเร็จ อ่าจึงมีเกณฑ์ไปพักผ่อนกับครอบครัวประมาณนั้นนะคะ ในภพบุตตบริวารนะคะไพ่บอกว่าพื้นที่แห่งความสำเร็จเลยค่ะและภพนี้อืมมันจริงๆก็คือภพแห่งการเสี่ยงโชคเหมือนกันนะท่านได้ไพ่หมายเลขเจ็ดสิบแปดภพแห่งการเสี่ยงโชคคู่มิตรใหญ่เลยนะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อบอกว่าพื้นที่แห่งความสำเร็จไม่ว่าท่านกำลังคิดจะลงทุนทำใดก็ตามนะท่านก็ยังสามารถทำได้ยังเกิดความสำเร็จได้เพราะภพปุตตะคือการลงทุนนะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้นะคะและยังแปลว่าท่านมีลูกน้องบริวารที่ดีถ้าใครมีบุตรบุตรก็ดีค่ะพึ่งพาอาศัยได้นั่นเองนะคะ ในพลังงานไพ่ พบคำว่าอริปัญหาอุปสรรคไพ่บอกว่าต่อยอดนะคะเพราะฉะนั้นไพ่พบปัญหาบอกต่อยอด การจะต่อยอดเนี่ยนะคะในภพอริภพปัญหาก็แปลว่าท่านก็ต้องรอบคอบในสิ่งที่จะทำ แต่มันไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้เพราะเป็นไพ่ที่ดีแค่เขาบอกว่าถ้าเราคิดจะทำอะไรต่อยอดอะไรเราทำได้แต่ก็ต้องรอบคอบไตร่ตรองหรือ เอ่อเขาเรียกเขาเรียกว่า หาข้อมูลนั่นแหละค่ะในตำแหน่งอริ และไพ่วันนี้แปลว่าท่านไม่มีศัตรูนะคะในตำแหน่งคู่ครองคนรักท่านได้ไพ่ ผู้ประสบความสำเร็จนะคะหมายเลขสี่ห้าคู่วิชาการค่ะในตำแหน่ง ความรักของคนวันอาทิตย์นะคะก็แปลว่าคู่ของท่านเนี่ยเป็นคนที่มีสติปัญญาความรู้ความสามารถและเล็งลัคนากับท่านเป็นไพ่ที่ดีแปลว่าคนรักสนับสนุนท่านนะคะให้การ support ให้ความช่วยเหลือนะไม่มีวันทอดทิ้งกันค่ะไพ่แบบนี้นะในตำแหน่ง สุขภาพท่านได้ไพ่อะไรโอ้โหไม่ต้องห่วงแล้วค่ะแบบนี้นะท่านได้ไพ่องค์พระพิฆเนศนะข้อความพลังงานมหาศาลน่ะหมายเลขหกสิบสาม แสดงว่าสุขภาพแข็งแรงอ่าไม่มีโรคร้ายแรงอะไรอ่าหรือท่านอยากจะไปขอพรกับองค์พระพิฆเนศ ก็จะเกิดความสำเร็จเหมือนที่ไพ่ขึ้นนี่แหละค่ะ ในตำแหน่งเอ่อเขาเรียกว่าสุภะ เอ่อไพ่บอกว่าสิ่งที่ดียังเหลืออยู่นะคะเพราะฉะนั้นในตำแหน่งนี้นะคะความอ่าคุณงามความดีที่ท่านทำอะไรก็ตาม ยังเป็นที่ประจักษ์ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเจ้านายนะก็ยังเห็นคุณงามความดีของท่าน ยังมีการ support การช่วยเหลือการส่งเสริมท่านยังมีโอกาสได้รับผลตอบแทน การเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้ หรือถ้าท่านทำธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจท่านก็ยังเติบโตขยับขยายได้ เพราะว่าอะไรพื้นฐานของคุณงามความดีอะค่ะ ยังเหลืออยู่ยังมีคนเห็นค่านะคะในผลงานของท่านนั่นเองนะคะ ในตำแหน่งการงานโอ้โหสวยงามมากเลยค่ะร่มเย็นเป็นสุขหมายเลขสิบหก คู่สมพลนะ อ่าหรือกำลังพระโสรสมงคลด้วย อ่าไพ่แบบเหมือนรุกขเทวดา คุ้มครองอยู่นะเพราะฉะนั้นตำแหน่งหน้าที่การงานท่านย่อมมั่นคง อ่า ธุรกิจท่านมีเกณฑ์ขยับขยายร่มโพร่มใสก็แปลว่าเป็น เหมือนกับอืมความมั่นคงให้ รุ่น ลูกรุ่นหลานต่อไปในอนาคตยังได้เลยถ้ามีธุรกิจส่วนตัวหรือถ้าท่านทำงานในองค์กรในบริษัทก็แปลว่าท่านอยู่จนเกษียณแหละไพ่ใบนี้นะคะ ต่อไปในตำแหน่งโชคลาภค่ะโอ้โหขอพรเลยค่ะกับพระพิฆเนศโทษทีค่ะกับพระยานาคและก็ได้จากความฝันก็ได้หมายเลขสองเจ็ดค่ะเอ่อในตำแหน่งโชคลาภได้หมายเลขสองเจ็ด ขึ้นภาพ พระยานาคเลยนะคะ อ่าในตำแหน่งสรุปค่ะ ท่านได้ไพ่ ผู้ชายดุ อ่านะคะ แสดงว่าไพ่ใบนี้บ่งบ่งบอกถึงหนึ่งคนถือดาบนั่งบัลลังก์อยู่ ตัวท่านน่ะ มีความน่าเกรงขามมีความเป็น เอ่อ คนที่เขาเรียกว่า น่าเชื่อถือของคนในสังคมก็ได้ คนนับหน้าถือตาท่านนะคะ เป็นไพ่ที่สวยงามเลยค่ะนะเป็นไพ่ที่มี ความกระตือรือร้นมีความ active ในในชีวิตอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคนเราถ้ามีพลังงานแบบนี้ทำอะไรมันก็ success ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะนี่ก็คือดวงคนวันอาทิตย์นะเดี๋ยวเรามาต่อด้วยไพ่ทาโร่นะคะงานไพ่ทาโร่บอกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับ คนวันอาทิตย์ว่ายังไงบ้างนะคะ อืม ไพ่ไพ่ดาบขึ้นมาสองใบติดกันนะคะ ไพ่ดาบเนี่ยเป็นพลังงานของความมุ่งมั่นนะคะเป็นไพ่ที่ถือดาบ เงื้อดาบนะคะ มีความตั้งใจจริง มีน้ำอดน้ำทน มีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตต่อให้จะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตาม ไพ่ใบนี้แปลว่าการใคร่ครวญหรือการมีสตินะอืมไพ่เอ่อความลังเลมีบ้างแปลว่าอะไรก็ตามที่เจอปัญหาท่านจะยับยั้งชั่งใจนะคะเนี่ยค่ะการออกทะเลเนี่ย คลื่นลมมันแรงอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรหรือการลงทุนเนี่ยท่านก็จะค่อยๆทำไม่ใช่ว่าโอ้โหลงทุนตุมตูมเดียวเลยอะไรไม่ใช่นะท่านจะเป็นคนที่คิดแล้วคิดอีกรู้จักระมัดระวังยับยั้งชั่งใจนั่นเองนะคะไพ่ขึ้นแบบนั้นและไพ่พื้นฐานดวงชะตาเนี่ยนะคะเป็นไพ่แห่ง ความสุขค่ะไพ่เก้าถ้วยมีคนมาเสิร์ฟอาหารให้ถึงที่เลย เห็นไหมท่านก็ยังอยู่สุขสบายดีอ่านะคะ อยากทำอะไรก็ยังได้ทำนะไพ่อัศวินไม้มีเป้าหมายอะไรที่คิดว่าจะทำก็ยังทำอยู่แค่ระมัดระวังนะคะ เนี่ยในตำแหน่งปัญหาก็เป็นไพ่ความรอบคอบการตัดสินใจที่ต้อง ไตร่ตรองใช้เหตุใช้ผลศึกษาข้อมูลให้ดีนะนี่คือตำแหน่งปัญหานะไพ่จัสติกเนี่ยเรื่องเซ็นสัญญาเรื่องเอกสารอะไรก็ตามโดยเฉพาะการค้ำประกันใครไพ่ก็น่าจะเตือนคนวันอาทิตย์ว่างดได้งดซะ อืมนะคะความเกรงใจบางทีมันจะนำความเดือดร้อนมาให้ท่านก็ได้ไพ่จึงขึ้นเตือนนะคะ ในตำแหน่งเดี๋ยวอาจารย์ปิดไพ่นิดหนึ่งนะคะ ในตำแหน่งถัดไปเนี่ยเป็นไพ่เติมเต็มความสุขให้กับตัวเองได้ เป็นไพ่สุขสมหวังได้นะคะไพ่สตาร์ความโดดเด่นความสุขค่ะไพ่ใบนี้ ท่านจะมีการเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะไพ่ตำแหน่งสรุปนะคะ เป็นไพ่สี่ดาบนะคะ คืออาจารย์มองอย่างนี้ก็แล้วกันใครเดินเรื่องเอกสารเนี่ยกว่าจะผ่านนี่ใช้เวลานะ ถ้าปักนี้กว่าจะผ่านจริงๆอาจจะเป็นปลาย เอ่อปลายเดือนของสิงหา ถึงต้น ต้นเดือนหน้าก็ยังได้ด้วยมันไม่ได้ว่าจะผ่านง่ายๆแหละมันอาจจะต้องมีเกณฑ์แก้ไขตัวเลขข้อมูลอะไรบางอย่าง การกรอกข้อมูลหรือมีการถูก เรียกสัมภาษณ์ซ้ำหรืออะไรสักอย่างเกิดขึ้นนะคะถ้าเป็นเรื่องของการเดินเอกสารนะไม่ว่าจะเดินวีซ่าไปต่างประเทศหรือท่านเดินเรื่องเอกสารกับหน่วยงานราชการการ เอ่อจะไปลงทุนทำอะไรก็ตามอย่างเงี้ยหรือการที่จะต้องให้หน่วยงานราชการมาตรวจสอบเพื่อขอใบอนุญาตอะไรก็ตามการเปิดร้านการทำอะไรก็ตามนะคะมันจะล่าช้าไพ่แต่อย่าลืมตำแหน่งนี้ยังดีอยู่ก็แปลว่าผ่านได้แต่มันล่าช้าเพราะฉะนั้น ไพ่ก็จะบอกให้ท่านเตรียมเอกสารข้อมูลให้เรียบร้อยให้ชัดเจนอะไรที่ มีเขาเรียกว่า มีเกณฑ์ที่ต้องใช้ในสิ่งที่ท่านจะยื่นน่ะ ท่านต้องเตรียมให้ครบต้องทำบัญชีเลยเนี่ย ต้องจดเลยว่ามันมีอะไรบ้างจะได้ไม่ขาดตกบกพร่องนั่นเอง อ่าไพ่ก็จะบอกประมาณนี้สำหรับ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะแล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องของการงานนะคะอาจารย์มองว่า ท่าน ไหนก็ตามคนเกิดวันอาทิตย์ที่กำลังคิดว่า อยู่ที่เดิมมันอึดอัด เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยู่ตรงนี้มานานทำเพื่อองค์กรมานาน เฮ้ยทำไมมันยังไม่ได้ถูกผลักดันอะไรประมาณนี้อยู่นะคะ ท่านกำลังคิดจะ move on การเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยู่การตัดสินใจนะคะ อาจารย์มองว่า ท่านมีเกณฑ์เปลี่ยนจริงๆก็เป็น ต้นเดือนหน้านะเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นความคิดการศึกษาข้อมูลในสิ่งที่จะไป อ่านะคะในสิ่งที่คือท่านยังไม่ได้คิดว่าปุบปับไป มันเป็นการตัดสินใจที่ค่อยเป็นค่อยไปการศึกษารายละเอียดก่อนการได้งานใหม่ก่อนถึงจะลาออกไม่ใช่ลาออกปุบปับนะแบบเนี้ย ใครที่จะเปลี่ยนงานเนี่ยจะต้องคิดแล้วคิดอีกไตร่ตรองอยู่ได้ก็จะอยู่ไปก่อนอะไรประมาณนั้น แต่พอได้งานแล้วเนี่ยท่านถึงจะไปไพ่จะบอกงั้นมันจะมีไพ่แห่งความปุบปับก็คือไพ่ Tower คิดปุ๊บออกปั๊บอ่าอย่างนั้นน่ะแต่นี้คิดนะแต่ยับยั้งชั่งใจแต่ลังเลแต่รอบคอบค่ะ ไพ่บอกประมาณนั้นนะในเรื่องของการเปลี่ยนงานเหมือนกันแต่ถ้ากรณีท่านรอคำสั่ง รอคำสั่งทางราชการอ่านะคะไอ้ที่ยื่นเรื่องไว้เนี่ยอ่าที่อาจารย์อ่านเมื่อกี้ยื่นเรื่องเอกสารข้อมูลก็ตามหรือเรื่องการโยกย้ายงานของท่าน เออท่านยื่นเรื่องไว้ท่านก็ต้องรอเหมือนกันแต่มันสำเร็จไหมสำเร็จค่ะ หรือท่านไปสอบอะไรรอฟังผลเนี่ยติดไหมเนี่ย ไม่ว่าจะสอบรับราชการทหารตำรวจหรือสอบเรื่องของ ตำแหน่ง ผู้พิพากษาหรืออะไรก็ตามหรือสอบอะไรก็ตามสอบ เรื่องของภาษาก็ได้ที่จะไปต่างประเทศอะไรก็ได้ที่ท่านรออยู่เนี่ย ท่านก็ยังสำเร็จนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่สำเร็จนะต่อให้มันจะมีไพ่นิ่งๆแต่เนี่ยมันยังมีไพ่การเปลี่ยนแปลงขยายอยู่มันเป็นไพ่อนาคตด้วยมันย่อมมีการเปลี่ยนแปลง อ่าย่อมได้ในสิ่งที่เราอยากได้ นะคะในสิ่งที่เราปรารถนา อืมนะคะมันยังเกิดความสำเร็จ หรือแม้กระทั่งไปยื่นเรื่องกู้เงินบางท่านเนี่ย เพื่อขยับขยายธุรกิจจะได้เงินไหมเนี่ย หรือกู้ซื้อบ้านอ่าไพ่สตาร์แปลว่าบ้านได้เนี่ย กู้ซื้อรถอ่ะอัศวินไม้อย่างเงี้ยได้ไหมได้ค่ะ นะผ่านค่ะอาจารย์มองว่าผ่านเลยนะ ต่อไปเรื่องของความรักอย่างเงี้ยคนวันอาทิตย์อาจจะ รอเขาตอบกลับมาเราก็ส่งข้อความไปแล้วเอ๊ะทำไมนิ่งเราจะถูกเทหรือเปล่าหรือเขาคิดอย่างไรกับเราแน่เนี่ย จะไปต่อหรือพอแค่นี้ เขาอาจจะติดงานค่ะ ท่านรอได้ค่ะเดี๋ยวเขาก็ติดต่อกลับมา อะไรที่สัญญิงสัญญา ก็ยังเป็นตามนั้นรอได้นะคะ ใครที่สัญญาว่าจะเดินทางมาหาท่านบางท่านคุยกับต่างชาติอยู่ ก็จะมาค่ะไม่ใช่ว่าไม่มา เพราะฉะนั้นการรอคอย อย่างเงี้ย คือความสำเร็จแต่ช้า นะคะแต่ช้าแต่ทีเนี้ย ไพ่เสริมดวงหรือแก้ดวงในคนวันอาทิตย์นะคะในคนวันอาทิตย์ไพ่เสริมดวงแก้ดวงท่านเนี่ย เป็นไพ่ จะสิการขอพรกับ องค์พระ เทพเอ่อ กวนอูนะคะไพ่ใบนี้นะ เทพกวนอู เจ้าแม่กวนอิมได้ นะคะพระแม่ลักษมีได้ เนี่ย ท่านจะสำเร็จสมหวังนะคะหรือแม้กระทั่งพระแม่ธรณีก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนดวงให้ประสบความสำเร็จอย่าลืม ทำบุญแล้วไป จุดธูปปากกลางแจ้งหน่อยให้ เทพชั้นฟ้าชั้นดินพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางได้รับรู้และเปิดดวงท่านได้เร็วยิ่งขึ้น ตรงนี้นะคะ ถ้าเรามีจิตที่เชื่อมั่นศรัทธาแน่วแน่ พลังงานดีๆจะเกิดขึ้นกับท่านได้อย่างแน่นอนค่ะคนวันอาทิตย์ นะอย่างน้อยเราก็เห็นไพ่แห่งความสำเร็จอยู่นะคะอาจารย์ก็ขออวยพรให้คนวันอาทิตย์และท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังมีความสุข ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนา เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ